สวัสดีครับผม ใครใช้ Wiko Wiko นี่ Wiko Sunny ห้า เผื่อลืมรหัสล็อกหน้าจอ หรือว่าต้องการรีเซ็ตเข้าโหมด hard reset นี่ครับผม ติ๊ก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 เดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยวกลับกลับกล้องไปดูข้างหลังก่อนครับ จะได้ชัดๆกดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วกดปุ่มเปิดค้างไว้ปุ๊บ พอขึ้นโลโก้มาอย่างนี้ปุ๊บเราก็ปล่อยมือ ปล่อยปุ่ม ไม่ต้องกดเลยขึ้น Wiko มาแล้วก็รอสักครู่นะจะขึ้นรูป Android กับหัวกับหางเราก็กดปุ่มเปิดปุ๊บเราก็กดปุ่มเพิ่มเสียงปุ๊บนี่เขาเรียกว่าเข้าโหมด Hard Reset เลื่อนลงมานี่ครับเลื่อนลงมาคำว่า Wipe Data นี่ครับผม Wipe Data เราก็ปุ๊บนี่ ตอบตกลงเขาก็ confirm อีกทีนึงแล้วก็นี่ อันที่สองนะครับผมปุ๊บเลื่อนลงมานี่ Data Reset ปุ๊บ รอสักครู่ครับขั้นตอนนี้ก็รอสักครู่ อพอหน้าจอเด้งมาหน้านี้ปุ๊บเรารีเซ็ตไปแล้วเราก็ reboot เลย reboot ก็คือการเริ่มต้นใหม่ นี่เรียบร้อย เครื่องก็จะทำการล้างข้อมูลหมดเลย แต่ กรณีแบบนี้คือต้องจำ Gmail ได้นะครับ ไม่งั้นเครื่องก็จะไปติด Gmail อีกทีหนึ่ง ครับ ใช้แก้อาการเครื่องค้าง เครื่องรวน เครื่องแฮงก์ เครื่องช้าๆหน่วงๆก็ทำการ wipe Data ได้เลย แต่ว่าต้องจำ Gmail ได้นะครับ confirm ไม่งั้นเครื่องท่านก็จะไปติด Gmail จำรหัสล็อกหน้าจอ ไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ต้องจำ Gmail ได้ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเครื่องบูตขึ้นมาก็เรียบร้อยแล้วครับผม ขอบคุณครับ